ไอเสื้อเหลืองจะตายแล้วเสื้อเหลืองโดนหัว
สวย มันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ โอ้ขวายิงผม ไม่มีวอลนี่หว่าโอ้
แต่สาวเลย
อ้า
airdrop กูควรได้ดี
<laughs> แปลงร่างได้ปะวะ
โอ้โหเพื่อนไม่น่ารอดว่ะ เพื่อน เฮ้ยเพื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ย
มันมันมันอยู่มันอยู่ข้างศพ
มันหนีไปทาง
มันอยู่ข้างศพเรา
มัน
มันอยู่ข้างศพเรา
เอ๊ะพี่ใจเย็น
ยิงตามแล้ว
ไปทาง สู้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 ซ่า
ไม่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 ได้จะอยากจะได้ยินเสียงสู้
เฮ้ยเพื่อนเล่นสไนเชิงลองเชิง ครับ
เอ้ย
เฮ้ยมันมันโดนมันโดนหมอกกินเลย
เอ้ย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 เดี๋ยวเอ้ยเอ้ย สวยตายแล้วเนี่ยตาย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เมื่อ เอ็นดีพีพี สไนท็อปจักรวาลขโมยรหัสแฟนมาดัน rank Grand และวิธีการดันของผมก็คือจะสุ่มเแชทโลกเข้าไปหาเพื่อนเล่นด้วยนะครับผมแล้วเราจะแบกเลย และบอกเลยนะครับผมว่าตี้นี้เวลาเขาตายนะครับผมเขาจะเป็นโค้ชได้ดีมากเขาจะบอกผมทุกอย่างเลยนะครับผมก็คือผมประทับใจมากๆเลยนะครับผมคือประทับใจจริงๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะแบกหรือว่าผมจะพาร่วง
ๆผมเท่าไหร่ผมกี่ดาวเนี่ยตอนเนี้ย แปดสิบเจ็ดดาว
กูติด top พาราเฟลแทนว่ะเดีย
หรอติดพาราเฟลเลยเหรอ
คาราเซลคืออะไร
ไอ้ปืนปักปักอ่ะ
ปืนปังปังปืนอะไรวะ
The true clash is upcoming between me and Horizon.
Quiet, please. I need to focus.
อันนี้ฮะ
เนี่ยไอ้ปืนไอ้ปืนที่เจ็ดอ่ะไอ้ปืนที่เจ็ดที่มันมีให้ซื้ออ่ะ กูติด top ใหม่
สองสองสี่ห้า โอ้ เอาให้ผู้ชายแบกกัน
Hit him with senses shockwave!
เสียงกูเป็นไรไม่รู้จะออมกูทำติดทำติด
โอ้แล้วมาบังทำไมอะ
น้อยปัญญาอ่อน
โอ้อยู่ฝั่งโน้นมาเลย
ต้องมาวิ่งพันกันด้วยวะสามคนเลยเหรอ
เจอกูไอ้สัตว์
แบมไปเข้า
โอ้ยไอ้เหี้ย
ว่าแบมโดนลูกโอ้ มีสองสองตัว ไอเสื้อเหลืองจะตายแล้วเสื้อเหลืองโดนหัว
สวย
เสื้อเหลืองตรงเนี้ยโดนเออตายแล้ว
มันอยู่นี่อยู่นี่
โอ้ แล้วไม่ยิงไม่ยิงไอ้เบอร์สอง อ๋อ โอ้ว่าอยู่ไปไหน ฝั่งนู้นแรงแกนด้วยดิ
เกมบ่อยๆละ
เล่นทุกวันเลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออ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 
กูทำอะไร
ไม่กดท่าเขาต้องบอกว่าแอคด้วยวะกดท่าให้ดูไม่ได้เหรอ
Hit him with senses shockwave!
มันอยู่ไหน
ฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งโน้น
แล้วทีมผมขึ้นนู่นหมดเลย
เปิดจุดให้แล้วนะ
อ้อมหลังไป อ๋อ
โอ้โหสองตัว ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มันอยู่กันสี่ตัวเลยทุกพี่เอ้ย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอ้ยโอเค อืม
เย่
ตามนั้นแหละพยายามเล่นดีๆก่อน ตึงยังเขา <laughs> กำลังตึงเลยพี่ พี่โดเล่นตอนไหนบอกผมนะ เดี๋ยวผมทำ คลิปก่อนตอนนี้
Restored E P for everybody.
ลืมดูตานี้มีเกาะสี่ปะ
Hit him with senses shockwave!
มาละข้างใน
รีบวิ่งเข้าไปเอาเลย เดี๋ยววิ่งไป
หลังเข้า
ไอ้เหี้ย
เอามาชุบกันเหรอ ชุบกันยังอ่ะ
โอ้ย โดนตัวไข่ อยู่นี่อยู่นี่
Enemy spotted.
เข้าไปหรือยังก็ไม่รู้ สวยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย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 ดีกว่า
ไม่ใช่เดี๋ยวช่วยดิ คือต้องช่วยเลยไม่ใช่เดี๋ยวช่วย
กูยังไม่ตาย
โอ้
เดี๋ยว
ไอฝั่งตรงข้ามกดโกรธให้ผมด้วยประเด็นอ่ะ
Thanks.
หรือว่ามึงอยู่ไหนไอ้สัตว์
สู้ๆครับเลยครับผมสู้อยู่
หาอยู่แต่ไม่ โอ้มันไม่เห็นนะว่าแบมอยู่ไหน
Restored E P for everybody.
มันอยู่ไหนวะ
โอ้โหไม่
แล้วที่ไหนได้แม่งหลบอยู่นั่น
เฮ้ย ขอสไนด์ได้ปะ
เห็นไหมขนาดเพื่อนยังไม่เห็นศัตรูจะเห็นได้ไง
ขอสไนด์ได้ไหมอ่ะ
เฮป
Resources here. Thanks.
สวย กว่าจะเข้าใจเนาะภาษา เอ๋อ
Help me!
มันอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ เอาเพื่อนตายตอนไหนอ่ะ
เพื่อนตายไรผมยังไม่ตาย
กูกำลังส่อง ชิบหายขอโทษ
Hit 'em with thrill of battle.
Hit him with senses shockwave!
โดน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 บล็อกสองตัวเลย
เออรู้
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
โอ้ขวายิงผม ไม่มีใครยิงขวาขวามายิงผมเลยพี่เอ้ย
โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วมันมีกอซ่าเอ็ก
จ้าเจ็บแล้วจ้า
มันลงมาแล้วเดีย
เล่นยากนะผมบอกเลย
โอ้โห
ฝึกความอดทนด้วย
ถ้ามึงจะอึดขนาดนี้นะ
เล่นสไนไม่ได้จริงอ่ะ
Restored E P for everybody.
เล่นกอซ่าแล้วกัน เล่นสไนไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
แบบแต่ดีหน่อยว่าตานี้ไม่มีเกาะสี่อะ
ตอนนี้ไม่มีกอสี่ แต่มีกอซ่าเอ็ก
ใจเย็นพี่
เอ้ยไม่ใช่ของคงเอ็ก
Hit him with senses shockwave.
ดาวหนึ่ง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 
โอ้ยหัวบัง
โอ้ย เนี่ย
เอ้ยบังอีกด้วย
เฮ้ยแบม
กระโดดบังฝั่งตรงข้ามด้วย
แบมมามันช่วยเพื่อนมันแล้ว ไอ้แบมแม่
ตามให้ละก่อนกูตาย
ขอบคุณค่ะ
สวยสวยสวยเหลือตัวเดียวอยู่หลังอยู่หลังไอ้ดอกอยู่หลังไอ้ดอก
สู้สู้สู้ สู้ตัวเดียวตัวเดียว เพื่อนรอมันช่วยมันมันช่วยกันนะ
มันพันยามันพันยาเสร็จละ
เพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อนอย่าเข้าไปแบบปุ๊บปั๊บนะ
ไม่มีวอลนี่หว่าโอ้
แตกสาวเลย
อ้า
airdrop กูควรได้ดีโอ้อะไรเนี่ย
<laughs> แปลงร่างได้ปะวะ
แล้วเหรอ
เอ้ยไอ้นะไอ้นะจะเล่นด้วยไอ้นะน่าจะแบกได้
ครับผม เกมนี้ออกแล้วแหละว่าจะไม่เล่นแต่แรกแล้ว
โอ้โห
Restored E P for everybody.
ซื้อบัฟให้ทุกอย่างแล้วนะ ยกเว้นอันนี้พันห้า ไม่ใครจะมีตังค์วะ
ขอเพื่อน
ทำพี่ซ้ำ ไม่ทำก็จ่อยวอลช่วยแค่นั้นแหละ ดูดิมันช่วยกันเต็มเลยพี่เอ้ยไม่ช่วยผมสักคนเลย เอ้ย ถ้าพี่จ่อยวอลถ้าพี่ซ้ำช่วยนะมันตายแล้วพี่เอาชนะแล้ว
สวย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 เข้าได้ปะเข้าได้ปะน่ะ
เอ้ยสวยจริงอย่างนั้นแหละ
เข้าได้ปะ
แบมมันขึ้นไปบนบ้านแล้วแบมมันขึ้นไปบนบ้าน ไม่มีระเบิดไม่กล้าขึ้น
เออไม่เป็นไรไม่ต้องขึ้นไปก็ได้
อยู่บนบ้านอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้านเนี้ยตรงนี้ตรงนี้เลย
เดี๋ยวยิงไอ้นี่ก่อน
บ้านเหลืองเนี่ยเหรอ
เอ้ยนี่ไง
เจ็บทุกตัวแล้วพี่เอ้ย
Hit 'em with
โดนบล็อกโดนบล็อกโดนบล็อก
เออ เออเออเออ ดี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 
เนี่ยกูจะขึ้นได้แม่เย็ด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยแบมทำไมเสียงเป็นอย่างนี้เนี่ยอ้าวกูทำอะไรลงไป
ไม่ไม่ซื้อบัฟอ่ะ
Restored E P for everybody.
พี่ไม่ซื้อบัฟอ่ะพี่ ไม่สไนจะแพ้ป่าวะ
ง่วงนอนว่ะ
นอนตอนนี้มั่งหรือ
เล่นคุณเล่น
เล่นมาสองรอบแล้วนะ
โอ้ ยิงโดนตายเลยอ่ะ แม่ง
เล่นจริงหรือหลอก จะดาวแล้วจะดาวแล้ว ตัวที่เป็นกระสืออะ อยู่ในบ้านอะ
มาช่วยเด็กก่อน
สวย ช่วยเพื่อนด่วนช่วยเพื่อนด่วนช่วยเพื่อนด่วน
โอ๊ย เฮ้ย
เอ้า
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแบงค์ แบงค์ตรงนี้สองตัวโอ้โหเพื่อนไม่น่ารอดว่ะ เพื่อน เฮ้ยเพื่อนตรงนี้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 
มันไปแล้ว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 ฉลามไปแล้วมันเป็นกระสือหนีจากมันก่อน
เพื่อนมันหลบอยู่บ้านตรงนั้นบ้านตรงนั้นนะบ้านตรงนั้นแหละเออ เฮ้ย
มันมันมันอยู่มันอยู่ข้างศพ
มันหนีไปทาง
มันอยู่ข้างศพเรามัน
มัน
เอ๊ะพี่ใจเย็น
อยู่ข้างศพเรา ยิงตามแล้ว
ไปทาง ห้องเช็คแล้ว สู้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 ซ่า
ไม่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 ได้จะอยากจะได้ยินเสียงสู้
อุ้ยเพื่อนเล่นสไนคู่ด้วย ไปวงมาทางเรา
เพื่อนเปลี่ยนปืนเพื่อนเปลี่ยนปืน
อุ้ยสองของเอ็กด้วย
เพื่อนใจเย็นนะเพื่อน ตอน
เราเราเราต้องเงียบเงียบเว้ยเราต้องเงียบเงียบ
ตอนนี้เรา
ๆใช่ต้องเงียบๆถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่มีสมาธิ
อย่าวิ่งไปงั้นเพื่อน
ลองเชิงลองเชิง ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันโดนมันโดนหมอกกินด้วย
เฮ้ยเอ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 ้ยเดี๋ยวไปเอ้ยเอ้ย สวยตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ยตายแล้ว
เอ อเดี๋ยวมาเจอโค้ด <laughs> อยากให้เงียบอ่ะ
แจ็ค
เก่งสุดในย่าง
จ้า เดี๋ยวมาฝนตกไปเก็บผ้าก่อน งอแล้วไม่ดูแล้วไม่เปิดเลยห้องสักทีอาใจเย็นๆใจเย็นๆทำคลิปอยู่
เย้เก่งจัดอะ
ต้องเก่งอยู่แล้วแหละพี่ <laughs> ไปก่อน